เออ มันกูจักซื้อมาแล้วได้ยา ของดีหายาก ปลาแดก
ยับมา ยับมา แม่นค่ะ
อันนั้นมันเพิ่งตำ อันนั้นมันเพิ่งตำนั่นน่ะ
ก็ตำคือเดียวได้
ชิมด้วย กับแก้วเขาก็ตำครึ่งชั่วโมง เชฟแต่งไทยเหรอวะนี่ แล้วก็เจาะรูแล้วก็เป่าล่ะปะนี้ เบิ่งเนี่ย เป่าให้เบิ่งเด้อ ห้ากำต่อ ห้ากำมือเลยได้มัดหนึ่ง เข้าใจอยู่บ่ นั่ง หนึ่งกำมือใช่ไหม หนึ่งกำมือห้าครั้ง เท่ากับหนึ่งมัด เออ เนี่ย มึงก็เอามองลำต้นเห็นบ่ ยามองกลางมันยาลำยา ฮะ ว่าเอามึงยา มึงก็เอามือ เอาตีนยา ตีนยา ยาเย็บลงไปนี่มันดอก เออ ลองดูของมึงเอา เออ เนี่ย เนี่ย เออ เออ อันนี้ดีจิ๋ว มึงกำเอาให้มันไม่ก่อตรงนั้นละ อย่า ว่างได้ไหม เออ วางอย่างนั้นแหละ เออ อย่างนั้นแหละ เอาเกลียวอย่า กวาดอันนี้แล้วก็ รวบ รวบ นี่เห็นไหม เข้างามใช่ยัง แล้วก็มาวาง วางตรงนี้ ก็ได้ 5 กรัมเท่ากับหนึ่งมัด นี่ เอาอีก เอาอันนี้มันนี่ก่อน เออ นี่ได้ละ มัดแล้ว โอเค นี่ยังมึงยังงามมา ปล่อยเลย ไง
โอ้ย
มีหูกระปู หูกระปู เดี๋ยวแล้วเราไปเอามาขุดกระปูไปจี้ เดี๋ยวให้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาขุดปูนะจ๊ะ ขุดกระปูไปอู้เด้อ งามงามงามอยู่ ท่านอยู่เป็นตาแล้วไง จะด่าละ ไม่ที่แล้ว เนี่ยได้ 1 กำแล้วเนี่ย เออ ป้าบุ๋มได้ 1 กำแล้ว กำที่สองกำลังจะเริ่ม
เฮ็ดข้าวค่อย โอ้
โอ้ แม่นหลีก็สวยอยู่ ข้าวบีลมได้ตอนคัก แถวเฮาใครอยู่บ่ได้ใส่ยาใส่เผ็ก มีแต่คนโทงต้นข้าวงามใช่ไหม
เออ ลมลาปะด้านเจ้า
คักแท้ ลมสิ
ลมแล้ว มีลมแล้ว
ลมเย็นๆ สิคัก ต้นลำมันก็อยากท้อๆ เดี๋ยวโน่ก็ช่วยอยู่
มันหาบ่ได้เข้านะ โอ้ย เสียใจอยู่นี่
โพกมันบีนักบ่ เอ้า ก็งามปานนี้เลยโยเอ้ย ตุกก็ดีนะ
เข้าไปมันงามกว่านี้นะ บ่ เบิ่งเม็ดมันดูสินี่ มันไม่ได้มาตรฐานนี่
โอ้ มันต้องเป็นโพกนักกว่านี้เนาะ
พวงแดง พวงแดงและพวงยาวนี่ ขั้นต่ำมันต้องเป็นแบบนี้ ป้านี่
โอ้ เอ้ย เอาเท่านี้แล้ว อ้า คักแท้วะ
แต่เก้าโฮงเขาค่อยสามโฮงสิได้โฮง
สามโฮงเท่านี้เนาะ อันนี้เลยมันเลยต้นงาม
ไม่ได้ ต้นงาม แต่
แต่พวงไม่หนักบ่ ดีนะเข้าไปล้ม แถวอื่นบางหม่องมันล้มจนมาหงอัน ล้มมันล้มลาบจนหมดนั้นในตอนรถเกี่ยวก็เอาหญ้าแบบนั้น
ทางมึงนั่น หัวบ่ได้มานำเนาะ
บ่ได้มาแล้วจะมันโจ
โอ้ย
ส่งมาให้อยู่ได้ หาจากมา
เอาไว้ประดับบารมี คือกูเว้า
อ้าย หูกะปูเนี่ย ไปเอาเสียมมาขุดกะปูก่อน
ได้อยู่เงินนะ มาหา มาได้อยู่ คนก็บ่ปลูกหญ้า มันย่อตัดหญ้ามันเดียวนี่แหละ นี่ก็ปีนี้ละ เฮาก็ได้เลย มาก็บ่ไหวละ ยินเจ้าของให้เด้อ บ่เป็นหยังดอก จ้างรถเกี่ยวแล้วผู้เจ้าก็ไปรับจ้าง
รถเกี่ยวมันเร็วหน่อย เร็วรถเกี่ยว เขายอม เขาอยากได้เฟืองให้งัว
คือว่ามันเฮ็ดแบบนี้ก็ดีกว่ารถอันนั้นอยู่ มันเฟืองกับมันสบายเป็นมัดนะ
เออ
มันก็กินกว่ากันอยู่ได้ล่ะ
แม่นบ่
เออ กิน
แบบนี้มันสิกินหลายกว่าเนาะ
กินคักกว่ารถอัดอยู่ได้ล่ะ
เออ
แนวข้าวเนาะ ปัดเกี่ยว
โอ้ แนวข้าว แนวหญ้าเป็นมัดนี่งัวสิกินหลายกว่าเนาะ อยู่บ่อันหญ้าละหญ้า
อันแบบเฮาอัดปัดอันนี้มันก็เข้าน้ำแล้วก็เศษหญ้าหั่นนะ มันก็บ่อยากกินคักคือเฟืองเป็นมัดได้ เป็นมัดนะที่ไม่กินมันได้เหลือได้ เวลาอัดปะนี่แนวนี้แนวนี้เข้าหมดเลยหญ้าเงยนี่
เออ เออ
แล้วก็เฟืองบ่แห้ง
เออ แม่นอีหลี แม่นอีหลี
เป็นมัดนะบ่เหลือจักเส้นได้ กินนะ กินแข่งกันที่มึงเช้ามานี่ เป็นคูณมันยังเหลือที่ หลังเขาเป็นน้ำลาย
โอ้ มีแต่โลก
อยากกินบ่ อยากจะบ่ อยากกินบ่ ที่บอก ไปแล้วไปซื้อข้าวแจกแล้ว พวกเขาเห็นก็เขาแจกข้าวให้ลูกหน่อย
มันอันตัวเรื่องหน้าก็ใกล้เอาลูก
จักอยู่เนาะ ก็ตายไปตาเขาคือบ่ยังว่านั่นนะ
ใครแน่ได้
ยังรู้จักอยู่ ค่ะ พวกก็ลงเลย เอ้ย ฝนตก อะไรนะ นี่เด้นี่
มันอยู่มียาบระยะหรือมันมีตกแห้งหรือแค่นี้ล่ะ ตกแค่นี้ล่ะ
ข้าวนั้นตก 3 โมงฮอดจักโมงมันใกล้สิถึง
กอบแก้วมาพร้อมผล กอบแก้วผลมา
ป้าผลมาส่ง
ขอให้ฝนตกแฮงๆ ชุบไปเว้าแนวนั้น มันสิอยู่บ่ได้ คือสิบ่เรื่อง
บ้า ขี้ตมมัน
เอาเหตุผลก็คือว่าฝนตกนำเขาก็เป็นเพราะเจ้า เพราะเขาเลือก
แบบนี้นะนี่
ล้มบ่
เกี่ยวข้าวคนข้าวหัวขึ้น เออ ย่านเอ้ยบ่ได้คน ย่านเอ้ยบ่แล้ว เอ้ย คิดก็มา เอ้ย คิดมาให้เอิ้นใส่ กูบ่ได้ไปแล้ว กูบ่ได้น้ำโคตรบ่แห้งขึ้นบัดนี้ ย่านบ่ได้คน
เที่ยง พักเที่ยง ย่าละ
เบิ่ง เบิ่ง อยากเบิ่งผู้เจ้าเดี๋ยวไปเปิดเบิ่งเด้อ อันนี้เด้อ
โอ้ย เจ้าก็บ่ได้ย่านแล้ว
น้ำขี้ตม เจ้าสิเบิ่งมาได้ อำกับอำเหลว เบิ่งมันก็บ่เห็นดีแล้ว
ที่ดินผู้เจ้านะ แกงไก่
เจ้ากระดาษ
แกงไก่ใส่มะพร้าวหอม
นี่ไม่ชอบก็ละโกงเวลาค่อยเนาะ
อันเดียวนะ
มันเพอจมจะกินข้าวนอยศบ่
ตำมะโถ
อ่ะ ยืดไปเด้อ
แกง แซ่บนัว ของดีหายาก ปลาแดก
อะไรสิ
ยับมา ยับมา
พูดมา
แม่นเขาสิถ่ายเอาห้าคนเนี่ย
เออ บ่ บ่ โอเค โอเค
เอายศ เอายศมานั่งกันก็ ให้ลุงลงเข้านั่นแม่ โอ้ย ลุงลงยับเข้ามา
ขึ้นปลาแดกเพิ่นกระโดดแท้
บ่แม่นเอาห้าคนนี่เขา
ไปนะ เขาไปเพิ่นไปยังไง
ขึ้นปลาแดก เออ อย่าขึ้นเดี๋ยวเบิด
ติดแก้วแล้วนะ
เพิ่นยังไงโต้เลยเขาไปนะ
เดี๋ยวไปยกชูรสนะ
ชูรสนะ โอ้ย พอแล้ว ชูรส โอ้ย
ใส่ได้แล้วคนบ่ชูรสนะ
อีดูคนนะ เอาอีดูคนหากินแน่ เขาเห็นเสื้อใส่เทชูรส เทชูรสใส่ก็กิน โอ้ ชูรสแล้วก็น้ำตาล อื้อหือ น้ำลายไหล นี่ขึ้นปลาแดก น้ำลายไหล พ่อแมงวันก็พ่อแมงวัน
อื้อหือ
โอ้โหย ขึ้นปลาแดกมึงนัวใช่ไหม
ต้น ต้น ต้น
อื้อหือ สุดยอด ไปแซ่บ
อยากยุ่มได้นี่ ยุ่มแล้ว ได้ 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 ได้
โยก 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 อื้อหือ
พอแล้ว
เน้นเบาอีกสักหน่อย
เอาตัวนั้นมาใส่
เอาใหม่อ่ะ ของก็ยืด
เดี๋ยว
อันนั้นมันเพิ่งตำ อันนั้นมันเพิ่งตำนั่นน่ะ
ก็ตำคือเดี๋ยวได้
ชิมด้วยกับแก้วเขาก็ตำครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงได้มั้ง ตัวนั้นน่ะ
จักแล้วล่ะ
เออ แซ่บ แล้วก็ตำมือนี่
อันนั้นน่ะปลาแดก อันนูบ่ได้ใช้ ปลาแดกบ่ได้ดี แค่น้อยเดียวใส่
มาเยอะ
นัวตัวนี้
อีหย่อละว่านเด้อ ละว่านเกี่ยวข้าว กำมาโทรมาเบิ่งกัน กำมาโทรมากันนี่ กำมาโทรมากันลืมไทย เอาคนละ คนละ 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 คนละไป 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 โอ้ กะละมังพี่พ่อ กะละมังพี่พ่อ โอ้ย พี่พ่อ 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 บ่ไกล บ่ไกล บ่ไกล
ต้นปลาแดก ต้นปลาแดก
โอ้โถ ขึ้นปลาแดกมันก็ดักกระโดดให้สิโด
ลุงหลงอาจารย์มานะ
กินปลาร้า คือครกนี้แบบนั้นใช่ปะ
นัวครกนี่นะ
ครกนี้เป็นนัวใช่ปะ
ครกนี้นัวมาก
เบิ่งๆ ค่ะ ขอถ่ายมาโทษ มันก็ดอแถมมาโทษอย่า มาโทษซื้อบ่ย่อ มาโทษซื้อบ่อย่า อ๋อ ไปเตะต่ำน้ำจั่วๆ แท้ โอ้ ผัดหมี่ก็ดีทั้งเวอร์วังมาก
ผัดหมี่ก็แซ่บ
ผัดหมี่นะ เอ็ดถึงกะกระดะกระดอ
เล้งว่าตำบล
เออ ผัดหมี่
เนาะ มาฮีข้าวปุ้นน่ะ
กินโลด กินโลด
อันนั้นเฮาบัดนี้น่ะ
สูตรโกกเลยนะ
ฝากกดติดตามช่องน้องฟิลิปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องฟิลิปด้วยเด้อ สูตรน้ำตำหุ่งให้เบิ่งเนี่ย ปลาแดกนะ ถึงเหม็นกระดักกระโดแท้
สูตรโกกนัว
เหม็นปะจู
นัวสุดๆ
ดังๆ แซ่บ เฮ็ดตอนง่ายๆนะแม่ เฮ็ดเนี่ยคำง่ายๆ คำง่ายๆ
สูตรเข้าไปโลด
แซ่บ
โอ้
กระโดดแท้ ตอนน้ำผึ้ง มาเพิ่ง มาเพิ่ง
แซ่บ แซ่บ
พอยังขี้ พอยังขี้ เออ คนบ้านให้ห้อยย่างกินมีแล้วเป็นเนาะสิโต
เขาเลยทำงานวุฒิจันทร์จันทร์จินจันทร์
มาตำหุ่งตำมะโถผัดแพงอันนั้น
แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดกมะม่วงอีก มะขาม ปลาโถมะขาม ปลาแดกกะปิ กินต่อเต็ก ต่ออันนั้นต่อนี้เต็ก
เราได้เวลา ได้เวลาลงไปอีกรอบ กินอิ่มแล้วลงอีกรอบ
เป็นคนแท้วะ ซักแท้วะ ล้างจานวะ เก่งแท้วะ ปล่อยวะ แม่ลีจิกน้อย เอาหมาคือได้กินหม้อหน่อไม้นะ กูคือได้กินหม้อหน่อไม้วะ
หม้อหน่อไม้ก็ต้องมานานละ
บ่เร็ว หม้อไม้
หม้อไม้เหรอ เออ
กินเป็นมื้อนี้กันนะ ชิโดนะ กูอุตส่าห์ควบคุมแล้วนะเนี่ย
แต่บ่ได้ สรุปเราไปตัดต่อเราบ่ได้ ยูทูบเรานะ เพราะมีเสียงเราแทรกซ้อนเยอะเกินไป
ของหวานต่อ ต่อด้วยลอดช่องแตงไทย ปะโถ เมื่อกี้กินแตงไทยไปแล้วห้าลูกกูเนี่ย
เบิดมื้อเหรอวะมื้อนี้
เบิดมื้อมื้อนี้ เดี๋ยวเชื่อหวานแล้ว ใส่น้ำแข็งหลายๆ ยังบ่หวาน
ยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งเลยคุณ
เอ้ย ระวังว่า โอ้ย สาร
สูตรมึงดูสูตร
มาแต่งแนวใดแล้ว สารก็แล้วแต่
มาสูตรมึงดู ต่อด้วย
มันหวานนะ ยังไม่ได้
เอาเหรอ
ก็กูยังปรุงเฉยๆ กูยังไม่ใส่น้ำแข็ง
โอ้ย อย่าเอาหวานเกินดิ
ใช่ ยังไม่ได้แข็ง ยังไม่ใส่น้ำแข็ง
ต้องเบิ่งลูกเจ้าของ ลูกเจ้าของ
ใส่แล้วอิ่มแซ่บ หอม
อีพินบ่
กินอิ่มแล้วก็นั่งต่อ อยากนอนแล้วบัดนี้
นาทีแต่ได้ซื้อมันมืดก่อน
อีบุ๋ยพิงไปหาโบ เห็นแต่พิงเอ้ย อีบุ๋ยอยู่นี่นะ เห็น หมาบู ต้องตัดขนให้หมาบูด้วยไง อีพิงมันจะอิจฉากัน เอิ้นอีบูมันสิแล่นมาโลดอีพิงไงน่ะ อิจฉาใช่ เฮ็ดปี่กันเด้อ
ย่านไปเจอซู้นะ บ่เห็น
เออ ไป อีไปเดี๋ยวนี้ อีเมยไปเข้าเดี๋ยวเลยมา
ได้เฮ็ดได้ว่าย่าน เออ ใกล้ชิดปานใด สั่งมาช้างเว้าแท้
เออ
โอ้ สมพ่อเฮ้ย
อีไปเดี๋ยวเด้อ อิ่มเด้อ เด้อ ไปรับเอาอิ่มครับ
ไปเพิ่นย่านเจอชู้
อ่ะ ไผอยากได้ปี่ ไผอยากได้ปี่
อะไร
นม
อะไร
นมกับสปอนเซอร์
เอ็ดให้นี่ เอ็ดให้อีกอะไร
นม 10 บาทหรือเปล่า ว่าสปอนเซอร์ 15
เออ ใช่ ใช่ ใช่
เออ
10 กับ 15
นม 10 บาท สปอนเซอร์ 15
12 สปอนเซอร์แล้วนม 15
ไม่ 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 นม
นมน่ะ 10
อีพิงอะ
บ่เคยซื้อจะเธอก็มัน เออ เห็นเบใครอยู่
อ่ะ เป่าดู ดังอยู่บ่
ขี้ปากใครหรือเปล่านี่
ขี้ของกันนะนี่ ขี้ปากอันนี้ใต้
เอาแอคชั่นเลยเหรอ
เป่าตรงไหนวะ
โอ้ย
อีนี้มันเป่าตรงไหน
อมมันฮะล่ะ อมกระเป๋าล่ะ
อันทางใต้มันก็บ่ดังแล้วค่ะลับเอ้ย เขาเป่าทาง
เทิง เทิงปึกผังนาแท้เด้
ตายอ่ะ
เดี๋ยวสั่ง สิเป่าบ่ มึงอย่าเป่าปี่บ่ เป่า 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 อ่ะ เป่า
เหรอ มันไม่ได้
เป่านะแม่ เป่า
เป่ามันน่ะ มันดีดัง เป่าทางเทิงมาละว่า
มันไม่ได้ เป่าทางไหนก็ไม่ได้
ให้ฟิลิปมาสอนไป ให้ฟิลิปมาสอนไป
อันนี้ละเป่าบนบ้านเจ้า
ชวนชุมากัดเดี๋ยวนี้นี่เด้อ สิเด้อเด้อ
เป่าทางเทิงก็ไม่ได้เด้อเฮ้ย
อ้าว อีอ่ะ
โอ้ย ไม่ได้เด้อ ไม่ได้
เอาไม่ ไม่ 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 เทสให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ไปไอ้ไม้แบบเดียว เดี๋ยวมื้ออื่นเนี่ยไปชวนหนูยิ้มผม เอารถแม่งจี้ไป เอารถแม่งจี้ไปพรุ่งนี้
มันนะเจอกันมือเลยนะ
โอ้ย มาส่งที่ดูสะก่อน ขี้คร้าน มันไม่มีที่จอดรถ
บ่มีเงินน้อยบ่
แบงค์พันบ่มีเด้อ อันตัวมี
บ่มีกัน บ่มีกัน ถือเงินมา 100 นี่อยู่นึง อ่ะ อมแน่ อมประธาน
ให้เบิดพอ
อ่ะ เป่าได้ไหม
เออ
นั่นเด้
อิ่มเด้อ มีบ่
กันถือไป 200 ก็ให้ตัวไป 100 เอาบ้อง บ้องเข้าเวลาเขาเกี่ยวแล้วเนาะ มาตัดบ้องแล้วก็เอ็ดฮูมันมองใหญ่เห็นบ่ เนี่ย แล้วก็เจาะรูแล้วก็เป่าล่ะบัดนี้ เบิ่งเนี่ย เป่าให้เบิ่งเด้อ
ไม่กลับบ้านหน่อย
ไปเรียกแองจี้มาเป่าหน่อย พี่เล็ก
ใช่ ฟิลิปนู้นนะ
มาเป่าให้ลูก
พัดมี่ พัดมี่ อันนี้ อะไร
เออ ทำอย่างนั้นแหละลูก ปุ๊บ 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 ระวังมันติดเข้าไปในคอนะ